กลับมาติดตามกันต่อนะฮะกับรายการลีลาวดีครับมาถึงช่วงนี้เดี๋ยวเราจะได้มานั่งพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์กันสดๆนะฮะจากผู้ที่มีประสบการณ์ตรงและประสบการณ์จริง จากการใช้น้ำผลไม้ลีลาวดีนั่นเอง ซึ่งตอนนี้อยู่ข้างๆผมเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือคุณลุงสมศักดิ์ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องถามคุณลุงก่อนนะฮะ
ครับ
ว่าปกติแล้วคุณลุงทำงานอะไรเอ่ยต้องถามก่อน
ค้าขายครับ
ค้าขายขายเกี่ยวเกี่ยวกับ
กับหมู
ก็คือต้องอยู่หน้าเขียงหมูเนี่ย
ต้องครับ ต้องตื่น
แสดงหมูนี่ต้องขายตั้งแต่เช้า เช้ามืดเลยใช่ไหมฮะ
ตื่นดึกอะ นอนดึกตื่นดึก ตื่นเช้า
อืม
ต้องไปซื้อหมูสามทุ่ม กลับมาเที่ยงคืนตีหนึ่งจะได้นอน
ครับ คือนอนน้อยเลยว่าอย่างนั้น
ตีสามต้องตื่นอีกครับ
โอ้โห นี่นอนสองสองชั่วโมงเอง
ครับ <coughs>
เวลาพักผ่อนก็น้อยแน่นอน
ไม่พอครับ
แน่นอนนะครับว่าเวลาร่างกายของเราเนี่ยจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ก็คือในช่วงที่เราเวลานอนหลับเมื่อเรานอนหลับไม่พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยนะฮะ
ร่าง ครับ ครับ
แน่นอน โรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ตามมา
น้ำมูกก็ไหลไอ
ใช่ไหมฮะออนน้ำมูกเลย ไอด้วย
มีเสลด
นี่คือเป็นประจำเลยว่าอย่างนั้น
ครับ
เอ อันนี้เขาเรียกต้องต้องแพ้อะไรหรือเปล่า เป็นภูมิแพ้อะไรหรือ
เป็นภูมิ ภูมิต้านทานไม่ดีครับ
อ๋อ
ทานข้าวก็ไม่ค่อยได้ ร่างกายก็น้ำหนักก็ลดลงมาจาก เจ็ดสิบ กว่าเหลือ
ครับ
ห้าสิบ กว่า
อันนี้ใช้ระยะเวลานานไหมที่เริ่มทรุดลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เป็นปีๆครับ
เป็นปีเหมือนกัน
ปีมาแล้วผมเดินขึ้นรถนี่ แทบไม่ไหว ต้องไปซื้อหมู เพราะไม่มีคนไปซื้อแทน
อ๋อเราต้องไป คือ
ครับ
งานก็ยังต้องทำอยู่เหมือนเดิมทั้งๆที่สภาพร่างกายของเราก็เริ่มไม่ไหวแล้ว
ครับทำทั้งๆที่ครับป่วยมากก็ยังต้องไปครับ
อ่าฮะ แต่ก็ยังทนอยู่
ครับ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยได้ไปลองหาผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นเนี่ยมาลองทานบ้างหรือยัง
เราทานยาพวกเคมีพวกร้านขายยาเงี้ย มันก็ไม่ดีขึ้น
อืม อ๋อคือเภสัชกรเขาแนะนำมาอะไรประมาณนี้
ฮะครับ
ก็ยัง
น้ำน้ำ
หมดแรงไม่ค่อยมีแรง
ครับน้ำมูกก็ไหลอยู่ตลอด
ยังอ๋อยังแพ้อยู่เหมือนเดิม
ครับ
แล้วไปรู้จักลีลาวดีได้ยังไงครับ
ก็พอดูในทีวีบ้าง มันมีผลไม้หลายอย่างครับ
อ๋อนี่เห็นในทีวี อืมอืม
ก็ดูลอง ลองซื้อมาทาน
อืม
มันรู้สึกดีขึ้นนะครับ ทานค่อยๆทานข้าวได้
เห็นผลเลย
ครับ
เริ่มทานข้าวได้ก่อนอย่างอื่นอย่างอย่างอื่น
น้ำหนักน้ำน้ำ
คือ
น้ำหนักก็ดีขึ้นเพิ่มขึ้น
อย่างแรกเลยเริ่มทานได้ทานได้ปุ๊บน้ำหนักน้ำหนักเริ่มตามขึ้นมาแล้ว
ครับ ยืนได้นาน
อืม
ตั้งแต่ตีสามยันเที่ยงบ่ายโมง
ต้องถามก่อนว่ากว่าจะเห็นผลเนี่ย ดื่มไปเยอะไหมฮะ
สองสามขวดครับ
ประมาณสองสามขวด โอ้นานเหมือนกันนะ
มันก็ดีขึ้นอ่ะขวดขวดแรกก็เริ่มนะครับ
อ๋อดีขึ้นเรื่อยๆเลย อ๋ออ๋อเริ่มเริ่มตั้งแต่ขวดแรกแต่ว่าตอนนี้นี่คือทานมาสองสามขวดแล้ว
อ่า ครับ
ตอนนี้อาการต่างๆที่เคยเล่ามานี่เป็นไงบ้างฮะตอนนี้
มันพวกปวดหัวเวียนหัวอะไรก็หาย ไอไม่มี
อ๋อคือเวียนหัวด้วยอ๋อเพราะเรานอนน้อยไง
ครับ ครับ มึนหัวครับ
แล้วทุกวันนี้ยังนอนน้อยเหมือนเดิมไหมเอ่ย
นอนน้อยเหมือนเดิมแต่แต่ไม่มีไอ
ก็ยังนอนน้อยเหมือนเดิม
มีนิดหน่อยแต่ไม่มาก
แบบเนี้ย อ๋อเมื่อก่อนนี่แบบ
ดีขึ้น
ตลอดเลยว่าอย่างนั้น
ครับผอม
ตอนนี้น้ำหนักกลับขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว
หมดเห็บผดผื่นเต็มตัวเลยครับ
อ๋อมีผดผื่นด้วยอ่าฮะแล้วตอนนี้เป็นไงน้ำหนักเข้ามากี่โลแล้ว
อา น้ำหนักดี เจ็ดสิบสี่
กลับมาเจ็ดสิบสี่เหมือนเดิม
ครับ
โอ้โหนี่
ผมดีใจแล้วไม่ป่วย
เรียกว่ากลับมาสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมนอนหลับ
อา ครับ นอนหลับดี
สนิทถึงแม้จะนอนสองชั่วโมงจริงแต่ว่าถ้าหลับสนิทก็
ครับสนิท
ก็โอเคนะ
สนิทครับ
อืมนะครับและนี่ก็คือตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของคุณลุงสมศักดิ์นั่นเองที่นำมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะหลังจากที่ได้รู้จักน้ำลีลาวดีเนี่ย
ฮะ อา ดีขึ้นเลยครับ
มัน
พอตื่นปุ๊บ
เขาเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตไปยังไง
ครับตื่นขึ้นปุ๊บนี่เหมือนกับไม่ได้นอนอะ ตาสว่างออกไปทำงานได้เลย
อ๋อ คือแทนที่จะงวงเงียเนี่ยปิ๊งเลย
ไม่ไม่มีครับ ไม่มี เมื่อก่อนนี่ลุกขึ้นต้อง ต้องล้มอีกครับ
อ๋อคือแบบอ๋อลุกไม่ไหวว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ มันไม่ไหว
ทุกวันนี้กลับมาเหมือนหนุ่มอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้น
ครับหนุ่ม ร่างกายแข็งแรง ดีไปหมดอะครับทุก
อือฮึ
ทุกอย่างดี
โอ้โห
แข็งแรง แข็งแกร่ง
นี่คือทุกวันนี้
ครับ
สภาพตอนนี้เนี่ยคือทานไป สองสาม ขวดเท่านั้นเอง
ครับครับ
นะครับถือว่ากลับมาได้แบบเขาเรียกว่าเต็มร้อยเลยทีเดียวนะครับ
ครับ น้ำเพื่อสุขภาพนี่ดีมากเลยครับ
อือฮึครับผมอ้าววันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับคุณลุงสมศักดิ์นะครับที่มาบอกเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับน้ำผลไม้ลีลาวดีให้ชมกันด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับผม เอาละส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับลีลาวดีครับ